ได้อยู่บ่
ใจ
เก้าบาทก็พอครับ บุญเขาบุญบุญจักมือบุญจักมือ จักมือบุญมือเดียว โดยไปกันเด้อบ๊ายบาย จะเอ <laughs> สบายดี
สบายดี
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้ง
อยู่แห้ง ไปใส่มาเลย
ได้ลูกได้ผัวแล้วบ่
ย่าง
ยังอะติ มาพ่อน้องเพิ่นก็พ่อตั้งแต่เพิ่นยังแบบ ยังยังเป็นสาวอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็เป็นสาวคือเก่าครับ <laughs> เป็นสาวหรือได้ลูกได้ผัวแล้ว
ยังยัง
ยังอยู่ยังโสดคือเก่า ลืมชื่อละชื่อน้องยังก่อ ทาลังครับมาฮอดทาลังครับ ทาลังก็เป็นอีกหม่องหนึ่งครับเป็นอีกหม่องหนึ่งจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยว จะมาแวะพักกันก็คือจะมีรีสอร์ทมีบ้านพักอยู่ทางนี้นะครับมีเกสต์เฮาส์อยู่ทางนี้ก็คือสบายดีทาลังจังซี่นะสบายดีเกสต์เฮาส์จังซี่นะครับอยู่ฝั่งในโซนนี้แหละก็จะมีนี่เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ พามาเบิ่งขัวทาลังครับ ขัวทาลังกรุณาแล่นช้าๆ ทางข้างหน้า มีจุดกวดกา ป้ายแจ้งเตือนครับ slow down please ทางล่างนี่ก็จะเป็นท่าเรือเลยครับท่าเรือที่จะเขาจะไปบ้านหมู่บ้านจังหมู่บ้านต่างๆซึ่งจะเป็นหมู่บ้านที่เขาไปตามเกาะตามแก่งต่างๆครับ ไปตามเกาะตามแก่งแล้วก็ต้องใช้เรือไปนะครับใช้เรือไปการโดยสารทางเรือแล้วก็การขนส่งการคมนาคมต่างๆก็ต้องใช้เรือเป็นหลักครับอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ไกลๆพุ่นก็จะเป็นการขนมันครับขนมันสำปะหลังเพื่อที่จะไปค้าไปขายครับปลูกมันปลูกหยังอยู่เทิงพุ่นแต่กี้แต่ก่อนก็น่าจะไปตามภูตามผาแหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่า เหมือนจะกั้นเป็นเขื่อนแล้วน้ำมันขึ้นสูงขึ้นหยังเขาก็เลยต้องได้ใช้เรือเป็นยานพาหนะหลักครับเดี๋ยวบ่แน่เรือลำนั้นอาจจะ มาทางนี้หรือเปล่าครับ น่าจะแม่นครับเริ่มอวยหัวมาแล้ว รถคันนี้ก็น่าจะมารับเอามันสำปะหลังหรือเปล่าครับ แต่กี้แต่ก่อนนี่บ่ทันได้มีหม้องค้าหม้องขายครับจะมีแค่เป็นท่าโล่งๆซื่อๆบ่ทันได้มี อ่า หลังคาบ่ทันได้มีร้านค้าครับซุมื้อก็จะเฮ็ดเป็นอ่าร้านค้าถาวรแล้วก็ เรือนี่ก็จะข้ามไปข้ามมาหม้องนี้แหละครับหม้องเก่าหม้องเดิม หลายคนอาจจะยังบ่รู้จักเลยครับเส้นทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางท่าแขกลูปครับท่าแขกลูปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเส้นทางท่องเที่ยวอ่าแขวงคำม่วนครับแขวงคำม่วนแล้วก็บริคำไชในบางส่วนอย่างเช่นเมืองคำเกิดจังซี่นะครับเขาบอกว่าเส้นทางท่าแขกลูปก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายมากมายครับมากมากมายเลยแหละครับก็ตอนนี้ผมก็ออกมาจากยมเอ่อออกยมยมยมราชพู้นล่ะครับท่าแขกมหาไชยมราชเข้ามาหน้ากายหน้ากายแล้วก็มาท่าลังครับท่าลังแล้วก็ จะไป พู้นล่ะครับเข้าคำเกิดครับคำเกิดแขวงบริคำไชครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่มา อันนี้มันครับ เอามันมาส่ง ทั้งคนทั้งมันก็จะขึ้นนี่เบิดเดะครับ ผู้ใดคนที่ไปที่มายามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ถ้าเป็นว่าผู้ใดมีโอกาสได้มาเบิ่งมาสัมผัสวิถีชีวิตบรรยากาศบ้านเพิ่นก็ลองมาเบิ่งครับ สุดยอดบรรยากาศเลยครับ เรือเต็ม เอ๊ย มันเต็มเรือเลย กำลังสิเข้าฝั่งครับ ก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญพอสมควรเลยครับในการขับเรือครับ เห็นบ่ก็จะมีคนมาท่ารับซื้อนะครับ อ่า จุล่ะ ไปบ่ฮอด มันหนักครับ เรือมันหนัก ไป โอเคครับ ก็เพื่อสิขนขึ้นก็เพื่อสินั่นสินี่ เราไปกินข้าวกินเฝอดีกว่าครับ เพราะว่าผมเริ่มสิบ่ไหวแล้วครับ หิวข้าวแล้วครับ ก็ที่ได้มาแวะได้มาย่างอยู่นี่ก็คือมาจอดรถกินเฝอครับ สั่งเฝอเพิ่นไว้มันอืดแล้วบ่ มาครับมากินเฝอครับ เฝอเกือบอืดครับ เพิ่นเฮ็ดท่าเพิ่นอันนี้ท่าเพิ่นวางท่าว่าแต่สิบ่มาแล้วพุ่นนะว่ามันไปไสพุ่นนะ มากินเฝอครับแล้วก็มีแรงแล้วก็ไปกันต่อ เข้าสู่หลักซาวครับ เป้าหมายเรามื้อนี้ถ่ายคลิปตั้งแต่มื้อวานยังบ่ได้ทันฮอดหลักซาวอยู่ อืมปรุงเพิ่มหน่อย มาฮอดแล้วครับหลักซาวครับ เมืองหนาวสาวงาม หลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซครับ อ่ามีคนมาเที่ยวมานั่นตัวนี้เต็มเลย อากาศดีๆครับ อ๋อบ่เห็นภูเห็นผาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศหลักซาวครับสวนสาธารณะ สร้างขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา สองพันสิบห้า ครับนี่เห็นบ่ครับฮอดแล้ว เมืองหนาวสาวงามครับ หลักซาวเมืองคำเกิดของบริคำไซ สปป.ลาวครับ เดี๋ยวผมก็น่าจะขับรถเลาะเล่นเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมไปเรื่อยๆครับผมไปกันต่อครับวันนี้ ตลาดหลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซ สปป.ลาว โอ้ย อากาศแบบหนาว โอ้ย เย็นจ้อยๆ หาเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ แม่ค้าก็บ่อยากมาเลยครับ มันหนาว หรือว่ามาแล้วเขาเมือเบิดก็บ่จัก โอ้ บรรยากาศแบบงามเลย ขนมที่มักครับ ย่างหาโดยเฉพาะเลย กินแล้วคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย สิบพัน อา เอาอันนั้นสิบพันให้ข้อยแหน่ เป็นซาวเนาะ ซาวพัน อึบ ซาวพันพอดีครับ พอได้รองท้องครับ ซาวพัน อึบ อา อืม อืม เออ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สิไปเบิ่งลูกชิ้นอยู่หั้นครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่ ลูกชิ้นอยู่นั่น บรรยากาศดีดี เว้ากับไผบ่รู้เรื่อง ส่วนมากอยู่นี่เพิ่นก็จะเป็นภาษาประจำถิ่นเพิ่นนะครับ ก็คือภาษาม้งครับ ภาษาม้ง อา อืม ลูกชิ้นบ่มาขายครับ น่าจะอากาศหนาวเพิ่นเลยบ่มาครับ ผู้ใดมาก็ต้องถ่ายตลอดเดะครับ เออ อืม อากาศหนาวหนาวครับ มาพ้อเพิ่นขายข้าวแป้งพู้นน่ะ ซื้อข้าวแป้งกันกิน ได้หยังผู้บ่าว กินบักกะทันจนเบิดเนาะ เบิดถาดเลยเนาะ
ของแท้ของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้ <chuckles> เป็นเด้อ เออ คักแท้ นี่พระเอก อา ซื้อข้าวแป้งมาให้เพิ่นกินครับบัดนี้ ลองเบิ่ง ไหมันคือบ่ยืด เราดึงว่าหั้นคือยืด ดึง ๆ ๆ ดึงอีกให้มันยืด ๆ อืม ว่ะ ๆ
แซ่บ
<chuckles> สุดยอด อันนี้ก็มีทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่ <chuckles> บริการถึงที่ ส่งให้พร้อม ส่งบ่ได้ คันมันผู้ใดอยากได้น้ำตาลเพิ่มใส่เพิ่มได้อยู่บ่ บ่ได้ใส่แต่น้ำร้อนอย่างเดียวเนาะ กับจอก อืม
อยากกินขับรถ
<chuckles> บรรยากาศแบบนี้อากาศหนาวๆครับ เสิร์ฟถึงที่เลย คักล่ะ เนาะ อา มาพ้อกันอีก เนาะ ดู แซ่บ แซ่บ มันเป็นกันนะพี่บอย ออกมาโซนนี้ก็นะเป็นลานจอดรถครับลานจอดรถที่กำลังเฮ็ดใหม่ น่าจะเฮ็ดเพิ่มขึ้นแล้วครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นถนนครับ ถนนแล้วก็น่าจะเป็นทางขึ้นหรือว่าเป็นท่อระบายน้ำจังซี่นะ บรรยากาศดีๆครับอากาศดีๆครับเย็นอากาศเย็นๆครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ตลาดเมืองคำเกิดแขวงบริคำไส้ครับหรือว่าหลายๆคนฮ้องว่าหลักซาวครับ บรรยากาศงามๆครับเทือกเขาหินปูนทอดยาวครับตั้งแต่เมืองคำเกิดออกไปเส้นทาง อ่า เส้นทางเมืองคูนคำครับแขวงบริคำไส้ครับสปป.ลาวครับตอนนี้ผมก็ เดินทางออกจากอ่าหลักซาวเรียบร้อยแล้วครับจะเข้าสู่คูนคำครับก็ระยะทางก็ จักสิเท่าใดผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเลยครับแต่ก็ไกลเติบอยู่เด้อครับไกลเติบแล้วก็จะเห็นบรรยากาศเทือกเขาภูผาหน้าผาแบบสวยงามเลยครับ คูนคำนี่ก็อยู่นั่นแหละครับอยู่หน้าหินครับหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีสถานที่ท่องเที่ยวของคูนคำก็คือถ้ำกองลอแล้วก็อ่าสถานที่อีกหม้องนึงก็คือ The Rock View Point ครับก็เป็นวิวที่งามครับเป็นวิวที่งามสวยงาม มากๆอีกหม้องนึงคือกันครับ The Rock View Point ส่วนถ้ำ ถ้ำลอดเอ้ยส่วนถ้ำกองลอเนี่ยก็จะเป็น ต้องลอดน้ำไปบ่เจ็ดกิโลบ่เขาว่าต้องข้ามใส่เรือไปนะครับทั้งรถจักรทั้งหยังแล้วก็ลอดถ้ำไปเจ็ดกิโลครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับบรรยากาศเมืองคูนคำ มาเจอเหตุการณ์ครับบ่รู้ว่าเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นแต่ว่ารถติดครับ น่าจะมีเหตุการณ์แน่นอนครับ แน่นอน อีหลีครับเหตุการณ์อีหลี เออ นักท่องเที่ยวซั่นบ่ อืม คนบ่เป็นหยังแต่รถอยู่ใต้ท้องเลยนักท่องเที่ยวครับน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวครับ คนไทยหรือบ่หรือคน เอโอ้ฝรั่งโอ้นอนเลยอะ โอ้ย ตอนนี้ก็ขี่มาเรื่อยๆครับก็มาตามภูตามผามาเรื่อยๆมาเห็นรถสองแถวครับบรรยากาศจักรถใสผมก็อ่านบ่ออกคือกันเพราะว่าตัวหนังสือมันลบเบิดแล้วครับ บรรยากาศครับรถสองแถวในลาวครับอนาคตต่อไปก็อาจจะบ่มีแล้วครับอาจจะเป็นสมัยใหม่ก็เริ่มจะมีรถแบบเป็นรถตู้รถหยังมาเบิดแล้วครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับถนนเส้นนี้นะครับได้รับการปรับปรุงพัฒนาเรียบร้อยแล้วครับบ่มีหลุมบ่มีบ่อครับหม้องใดเป็นหลุมเป็นบ่อเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เบิดแล้วครับก็ถือว่าเป็นทางที่เรียบพอสมควรครับเห็นบ่ครับแล้วเขาก็จะเฮ็ดใหม่ครับข้ามสะพานตัดไปพุ่นเลย จักแม่นบ่แม่นผมก็ว่าไปซั่นล่ะครับน่าสิแม่นครับเพราะตรงนี้มันโค้งครับ ทางซ้ายนะครับสะพาน เพราะทางนี้มันโค้งเกินไป มันก็จะอ้อมไปหากันคือเก่าครับ ไปโอเคครับเดินทางกันต่อครับบ้านนาหินครับเมืองคูนคำแขวงคำม่วน ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเส้นทางชนบทครับผมเห็นป้ายนะครับป้ายเขาเขียนบอกว่าวังน้ำเย็นว่าซั่นจักแม่นบ่แม่นนะผมก็มาตามป้ายซื่อผมวังน้ำเย็นนี่ผมก็เคยได้ยินชื่อมาหลายแล้วนะครับเอ้ยมาหลายว่าซั่นมาหลายปีแล้วครับแต่ว่าก็บ่ทันได้เคยเข้ามาจักเทื่อก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของผมครับบ่รู้ว่าครั้งแรกนี่จะประสบความสำเร็จหรือบ่สถานที่ท่องเที่ยวอันขึ้นชื่อครับของ เมืองคำเกิดครับ วังน้ำเย็น ลองไปเบิ่งครับ ก็น่าจะมีหรอกครับเพราะว่าฮอยรถก็เกลี้ยงๆอยู่น่าจะเป็น อ่าสถานที่ท่องเที่ยวอีหลีนั่นแหละครับเพราะว่าป้ายมันอยากลบๆจักหน่อยอะนะครับ สำหรับหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะพัฒนาแล้วครับเรือนชานบ้านช่องก็จะเป็นเรือนสมัยใหม่เบิดแล้วเรือนปูนสองชั้นเรือนปูนชั้นหนึ่งจั่งซี้นะครับ วัดวาอารามทางหน้าก็น่าจะโอเคอยู่ครับมีแต่เรือนหลังงามๆเลยครับ พออยู่พอเซาของเขาอยู่ครับ อ๋อมีทางคอนกรีตพร้อมครับ อืมจั่งซี้แหน่แหม คักล่ะแบบนี้ เออหัวกะแตะไม้ไผ่แต่ว่า เสียแต่ว่าเป็นคอนกรีตแล้วคันถ้าแม่นบ่แม่นคอนกรีตนี่ทุกคนสิได้เห็นบรรยากาศแบบดีแบบงาม เดี๋ยวผมจะลองถามเพิ่นเบิ่ง ถ้ามีคนให้ถาม ใหญ่ วังน้ำเย็นไปทางนี้บ่ ไกลบ่
ตามทางเลย
ฮอดเลยบ่
หมดเลย
ประมาณจักหลัก
แต่นี่ไปก็คือว่า สามลักบอกเลย
สามหลักบ่โดยขอบใจเด้อ บ่ย้านรถเลยเนาะน้อยๆเนาะ <laughs> แล่นลัดทาง เป็นครั้งแรกนะครับเอารถใหญ่มาแล้วก็ มาเลาะท่าแขกลูปครับผมก็บ่ทันอยากไปไกลครับเพราะว่าทำความคุ้นเคยกับอ่าเส้นทางซะก่อนกับการไปการมาซะก่อนครับแต่คันแม่นว่ามาตั้งแต่ทีแรกเลยนี่ผมก็สิตื่นเต้นหลายกว่านี้อยู่ครับแต่นี่ผมก็เคยขับรถยนต์อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เคยขับรถมอเตอร์ไซค์เลาะอยู่ในลาวอยู่แล้วนะครับมันก็เลยบ่ค่อยตื่นเต้นปานใดนะครับค่อยไปค่อยมาก็ได้อยู่นะครับ ก็ระมัดระวังการเดินทางครับอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้แหละครับอ่าต่าง ท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ผมก็บ่อยากไปถ่ายเขาปานใดก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งคักครับ รถล้มครับรถกับรถน้ำมันเหยียบเอา บ่รู้ว่าจักเป็นแนวใดแต่ลุกบ่ขึ้นแต่ว่าแต่มอเตอร์ไซค์นั้นอยู่ใต้ล้อรถครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเรื่อยครับสามหลักอย่างที่เราบอกครับ ออกมาจากหมู่บ้านแล้วครับมาเห็นป้ายครับวังน้ำเย็นครับวังน้ำเย็น กะ สองจุดห้า กิโลครับ บรรยากาศแบบดีบรรยากาศแบบงามครับเห็นแต่พวกมาเที่ยวแล้วก็เอาโดรนมาบินโอ้เขาภูเขาแบบเป็นเขาหินปูนล้อมรอบล้อมรอบเลยครับแต่เป็นเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมก่อนที่จะเข้าสู่พุ่นละครับเมืองคูนคำก็มาแวะกันได้ครับต้องเชิญเชิญชวนทุกๆคนครับมาท่องเที่ยว เห็นหม่องหนึ่งครับทุกคนสังเกตบ่ครับ ใต้พื้นแผ่นดิน จะเป็น คล้ายๆว่าหินอ่อนหรือเปล่าครับเต็มเลยนะครับนี่ จะเป็นเต็มเลยล่ะก็จะเป็นคลองน้ำเลยครับเป็นน้ำหม่องน้ำไหลนะหม่องผมยืนนี่ก็จะเป็นสะพานครับแล้วก็ทางใต้ก็จะเป็นหินอ่อนหรือหินปูนบ่ เต็มไปเลยตั้งใต้พื้นดินแสดงว่าพื้นดินนี่บ่สามารถที่จะ เฮ็ดหยังได้นะ หรือว่าเฮ็ดได้ก็เจาะลงไปถูกหินถูกอิฐถูกปูนนะครับผมว่า เบิ่งที่แล้วมันเป็นก้อนหินก้อนหินก้อนหินอยู่เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อครับเข้าไปอีกบ่ไกลครับประมาณสักสองหลักครับ วังน้ำเย็นครับ ทางเข้าครับทางเข้าก็จะมีน้ำใสๆครับไหลผ่านทางครับต้นนั้นก็น่าจะเป็นขัวเก่าหรือสะพานเก่าหรือว่าเอาไว้ใช้ตอนที่น้ำมันท่วมครับน้ำมันท่วมเพราะว่าเบิ่งระดับน้ำน่าจะขึ้นสูงพอสมควรครับเพราะว่าระดับน้ำผลห้อยน้ำครับ สูงพอสมควรตอนนี้ก็จะไว้ใช้หน้าแล้งครับน้ำใสๆครับสมชื่อวังน้ำเย็นแต่เด้อครับสิบอกทุกคนครับ วังน้ำเย็นตอนนี้ก็คือปิดปรับปรุงครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เด็กน้อยก็ขับรถออกไปพู้นประเด็นครับตามอ่าไทบ้านเขาก็ไปเล่นแบบ มันน่าจะมีท่าที่เป็นแบบว่าท่าแบบธรรมชาตินะที่บ่แม่นอ่าใน ในของที่เจ้าของเขาเฮ็ดอะนะครับน่าจะเป็นท่าธรรมชาติที่เขาไปนั่งเล่นนั่งกินกันเด็กน้อยซื้อน้ำแข็งไปอยู่เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับเราก็น่าจะพู้นล่ะครับคูนคำครับผมก็ถ่ายคลิปถ่ายได้ในเท่าที่ถ่ายได้ครับเพราะว่า บ่สามารถที่จะแบบมันขับรถใหญ่นะมันบ่คือมอเตอร์ไซค์นะบ่ทันถนัดแล้วก็เป็นครั้งแรกคือกันขอโทษขออภัยถ้าถ่ายทอดได้บ่อ่าได้อรรถรสปานใดก็ค่อยว่ากันครับเดี๋ยวผมก็พาไปครับ เมืองคูนคำครับแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ ขับรถมาจากพู้นล่ะครับหลักซาวครับ ออกมาจาก ออกมาจากวังน้ำเย็นครับออกมาจากวังน้ำเย็นมาเห็นข้างทางครับแถวตาดไก่ครับตาดไก่ก็คือน้ำตกนะครับเพิ่นปลูกผักแบบงามเลยผักนี่ก็น่าจะเป็นผักที่เขาเฮ็ดอันกิมจินะครับกิมจินะเป็นผักกาดต้นผักกาดใหญ่ครับบ้านนี่ก็เป็นบ้าน บ้านหยังบ้านตาดไก่บ่หรือบ้านหยังผมบ่มั่นใจเด้อครับแต่ว่าเป็นบ้านชนเผ่าม้งนะครับ เป็นบ้านชนเผ่าม้ง คักนะครับเต็มเลยยาวไปสุดพุ่นเลยครับผมเห็นผมซ่อนผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งผมเลยกลับย่างมาถ่ายเบิ่งครับนี่แหละครับก็เป็นการแสวงประโยชน์ในพื้นที่ที่มันพอได้มีพอได้อยู่พอได้กินคนดุคนมันก็ปลูกก็พอได้กินครับนี่ผักชีผักหอมผักกระเทียมผักชีลาวผักตะไคร้แล้วก็ผักกาดต้นครับ คักกะลียาวไปสุดพุ่นเลยนะครับ สุดพุ่นลงไปพุ่นแล้วครับผมบ่ได้ถ่ายทุกคนได้เบิ่งแต่ทีแรกครับ คักแฮงครับ อุ้ยรถมารถมา อู้รถใหญ่รถใหญ่นี่แหละครับบรรยากาศในการเดินทางครับ คักกะลี เดี๋ยวกลับไปกันต่อครับแบบรถใหญ่มันก็บ่มันก็เป็นอีกฟีลนึงนะครับมันก็บ่ได้สัมผัสแบบ บ่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบใกล้ชิดนะถ้าเกิดเป็นรถจักรนี่จอดข้างทางกันก็ได้เลยนะครับถ่ายเบิ่งได้เลยแต่รถใหญ่มันต้องหาหม้องจอดดีๆจังซี่นะครับเพราะว่ามันก็อันตรายนิดนึงครับเพราะว่าสังเกตมีแต่รถพ่วงนะเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับเข้าสู่เมืองคูนคำครับอ่า มาพ้อบุญพอดีเลยครับ บุญบ้านหนองกอกจากเมืองใดบุ เปิดตรึมตึมตำเลย มีแต่เงินบาทได้อยู่บ่
ใจ
เก้าบาทก็พอ บุญเขาบุญบุญจักมือบุญจักมือ จักมือบุญมือเดียว โดยไปกันเด้อบ๊ายบาย เขาเฮ็ดใหม่เบิดเลยครับทางแบบดีเลยครับผมมาปีกายนี่เจือนเบิดเลยครับหน้าผานี่แบบ จนทางนี่หายไปครึ่งนึงเลยนะครับมาปีกายนี่จนว่าชาวบ้านทางนาหินทางบ้านแถวบ้านแถวนี้เพิ่นก็จมเลยครับจมว่าเป็นเหตุเป็นเพศเป็นภัยหยังน้อปีนี้คือดินคือเจือนหลายคักแท้เพิ่นว่า เจือนแบบคักเลยนะครับจนดินแบบไปบ่ได้เลยครับปีที่แล้วปีนี้ถือว่าเฮ็ดดีมากๆเลยครับเฮ็ดดีมากเพราะว่าเป็นยางมะตอยแบบเกรดคุณภาพเกรดดีครับ สำราญอยู่ไทยพุ่นนะครับ แล้วก็มีการเจาะภูเขาแล้วก็มีการถมหน้าผาใหม่ครับ ถือว่าแบบมาตรฐานแหละครับทางก็กว้างขึ้นกว่าแต่เก่าครับ เพราะภูแถวนี้มันเป็นภูสูงครับเป็นหน้าผาครับซ้ายขวานี่ก็เป็นหน้าผาอันนี้ก็เป็นหน้าหินครับซ้ายมือ หน้าหินก็คือ คูนคำนั่นแหละครับ แถวนี้จะดินสไลด์เบิดแถบเลยครับสมัยตะกี้นี่เหมือนสมัยตะกี้แหละครับปีกายนี่ครับ บ่สามารถที่จะแล่นได้รถต้องแบบสวนกันเอาต้องมีคนโบกคนหยัง แล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดรอบแรกนะครับรอบแรกเสร็จปุ๊บดินก็สไลด์ลงมาอีกนะครับยังบ่อยู่เลยครับรอบแรกแล้วก็ต้องมาเฮ็ดใหม่อีกรอบสองนี่ครับโครงการขนาดใหญ่เลยเห็นบ่ครับทางซ้ายก็เริ่มถมหน้าพงหน้าผาแล้วเพราะว่าหม้องนี้ก็เจือนเบิดครับเนี่ย โอเคครับผมขับรถมือเดียวอันตรายครับบ่เคยขับอีกมันเป็นหน้าพงหน้าผาแล้วก็ลงภูลงผาจักหน่อยมันสิลงสั้นกว่านี้อีกผมขออนุญาตไปเจอกันอยู่พุ่นแหละครับหน้าหินหรือว่าเมืองคูนคำแขวงคำม่วนสปป.ลาวพุ่นล่ะครับอลังการงานสร้างครับเฮ็ดใหม่แล้วแบบดีเลยครับเบิ่งมีรถบดเทิงๆอีกต่างหากโอ้แบบคักเลยครับถือว่ามาตรฐานเลยครับถ้าเกิดสิสไลด์กันมาอีกรอบนึงนี่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าดินมันมาเบิดแล้วครับเหลือแต่หินครับบัดนี้เพราะดินอยู่เทิงมันมันน่าจะมาเบิดแล้วเหลือแต่ชั้นหินครับบัดนี้มาฮอดคูนคำแล้วครับกระดอกกระเดี้ยเฮ็ดใหม่เบิดแล้วครับตลาดเป็นตลาดใหม่แล้วทั้งนี้ก็กั้นแหละแบบว่าบ่สามารถที่จะจ๊ะเอ <laughs> สบายดี
สบายดี
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรง
เฮ้ยแฮงไปใส่มาเลยนี่
ได้ลูกได้ผัวแล้วบ่
ย่าง
ยังว่าติโอ้ยร้านขนมแซ่บเลยครับเพิ่นย้ายมาทางใหม่ครับตะกี้เพิ่นอยู่พุ่นครับย้ายมานี่เขาสิเฮ็ดตลาดใหม่บ่
แม่นแหละ
เขาแสดงแสดงว่านี้เขาสิม้างออกบ่มาพ้อน้องเพิ่นก็พ้อตั้งแต่เพิ่นยังแบบยังยังเป็นสาวอยู่ตอนนี้เพิ่นก็เป็นสาวคือเก่าครับ <laughs> เป็นสาวหรือได้ลูกได้ผัวแล้ว
ยังยัง
ยังอยู่ยังโสดคือเก่าลืมชื่อแล้วชื่อน้องหยังเกาะ
เป็นล่ะ
ไสเอื้อยเจ้าเดะ
เอ้ยให้ไปขายอยู่ร้านนั้นแล้วคนละร้าน
อ๋อเปลี่ยนกันแล้วคนละร้านแล้วแยกแล้วเป็นคู่แข่งเดียวแล้ว
ขายคนละอย่าง
<laughs> ขายคนละอย่างอืมมาแวะเพิ่นครับแต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นี่นะครับอยู่ตลาดนี่นะครับเพิ่นก็ย้ายจักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็บ่แน่อาจอนาคตต่อไปเพิ่นอาจจะย้ายอีกก็ได้เพราะว่าตลาดเขากำลังสิเฮ็ดใหม่ปรับปรุงครับช่วงนี้ก็เป็นอ่าบรรยากาศแบบดีเลยครับเชิญชวนทุกคนครับมาแวะเที่ยวแวะพักครับเมืองคูนคำครับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือเอ้ยเมืองคูนคำว่าซั่นเอ้ยคูนคำเนาะอ่าสถานที่ท่องเที่ยวก็คือถ้ำกองลอแล้วก็อ่าภูผาม่านอ่าภูผาม่านไปอ้ายไปกดเงินก่อน
เลย
โอเคจั่งว่ากันอืม ไปกันต่อครับ เมื่อยเมื่อยเลยครับแบบมันมันมันเป็นรถใหญ่อะนะครับเราบ่สามารถที่จะแบบว่าแบบ create ได้เต็มที่นะเพราะว่าเราเราเพิ่งมาเทื่อแรกนะเราพะวงหน้าพะวงหลังนั่นนี่นะการจอดการหยังก็ยากนะครับรถใหญ่ถ้าเกิดว่าที่น้อยๆก็บ่สามารถที่จะจอดได้นะครับเราก็ต้องแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็คอนเทนต์อาจจะยังบ่จุใจครับเพราะว่ามาเทื่อแรกครับเดี๋ยวต่อไปก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ